วันนี้ตาอาบน้ำให้หลานๆเว้ย ในรอบหลายเดือน แม่โกโก้ซึ้งเลยน้ำตาปรักปรักปรักเลย ไม่มีใครได้อาบให้หนุ่ยเลยนี่ มีเด็กแกล้งหนุ่ยนี่ลงน้ำไม่ได้ มันไม่เคยลงน้ำนี่ของ ตั้งท่าโดดหลายครั้งแล้วแต่กลัว เป็นหมาตัวเดียวที่แปลกไม่กล้าลงน้ำ แต่ลูกมันกล้าทุกตัวน่ะ เกากันเข้าไป อันนั้นถูกใจอะมันร้อนอะร้อนเห็นดูนี่ กินโครงไก่นี่ลูกโคตรดกเลย ออกมาได้พือ15ตัว12ตัว ไม่ใช่หมาตัวใหญ่นี่ นี่ถ้าไม่ลงไปสาวเถาผักบุ้งกับสาหร่ายนี่น้ำไม่มีใช้ได้เลยนี่ร้อย แดดมัน กำจัดไขมันซากพืชได้หมด พอได้ใช้น้ำแล้วต่อไปต้องแบ่งโซนกันโซนไหนไม่ให้ลงโซนไหนลงได้เพราะว่าต้องไว้ใช้น้ำนั่นนี่แล้งจริงๆนะปีนี้บอกให้นะ ลนน้ำไม่ได้เลย เดี๋ยวต้องทำท่าน้ำไว้ตักน้ำไว้กรอกไว้ใช้ไง คนก็ต้องอาบ ผลขาดเม็ดนานมากนี่มะนาวไม่ได้รดเลยอ่ะ ล้างคราบน้ำตาให้ด้วยเป็นคราบน้ำตาน่าสงสารมากเลยรอบนี้ มาทักอีหยังอะขนยาวตัวเองอะเกิดหลงยุคไม้เหรอนี่ฮะตัวเองไม่ใช่พิทบูลหรอก ขนยาวยาวเก็บหมัดทุกวันแล้วหมัดก็รังแกฆ่าหมาขนยาวอ่ะ เก็บ อุ้ยนานมากตัวนี้เนี่ยคืนเดียวเลยเป็นเม็ดเลยอ่ะนี่เดี๋ยวต้องลงไปเก็บอีก 2-3 วันนี้มากจนกัดเป็นผื่นเลย ให้ยามากก็